สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดต 4 part ที่ 1 นะครับ บอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ย เป็นอัปเดตที่ดีกับสายฟรีโคตรโคตรนะครับ แล้วก็จะมีแจกโค้ดด้วยนะ 2 โค้ดในคลิปนี้ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่คือโค้ดแรกนะครับคุณผู้ชม Dragon Part 1 นั่นเองนะครับ redeem ไปได้เลยคุณผู้ชมจะได้มา 1,000 เพชรนั่นเองนะครับ ส่วนโค้ดที่ 2 นะครับก็จะเป็นโค้ดนี้ DY Spirit นั่นเองนะครับ redeem ไปแล้วนะครับเราจะได้มา 500 เพชรนั่นเองนะครับส่วนอัปเดตรอบนี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าดีกับสายฟรีมากโคตรว่าแต่มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับมาอ่านที่ update log เลยแล้วกันนะฮะอัปเดตรอบนี้นะครับก็จะชื่อว่าอัปเดต4 part ที่ 1 นั่นเองนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยอัปเดต 4 จะแบ่งเป็น2 part part 1 และ part 2 part ที่ 2 เนี่ยอัปเดตวันที่ 21 นะครับก็จะเพิ่มตู้ limited เข้ามานะก็จะมีการ rework นะครับโหมด Hall of Mirror นั่นเองก็คือปรับให้ดาวหาง่ายขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการเล่นเนี่ยน้อยลงนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการเล่นจากเมื่อก่อน 30 นาที ตอนนี้ลดมาเหลือแค่ 20 นาทีแล้ว แล้วก็มีการเพิ่ม drop ดาวนะฮะ ในโหมด normal hard และ nightmare แล้วก็เพิ่มโอกาส drop ด้วย มาดูดีกว่านะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับที่มี drop ในโหมดนี้ สิ่งที่มี drop เพิ่มมานะครับก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ mini luck potion นะคุณผู้ชม เป็นน้ำยา lucky เล็กนะครับรู้สึกว่าจะใช้ได้แค่ 5 นาทีนะก็ถือว่าดีนะคุณผู้ชมแค่ easy ก็ drop แล้วนะครับ ส่วน normal ก็จะประมาณนี้ โอกาส drop น้ำยา 50% โอกาส drop ดาวนะฮะ 5% โหมด hard ก็ตามนี้นะฮะ น้ำยา 50 ดาว 8% ส่วน nightmare ครับยากสุด น้ำยา 50 ดาว 15% นะครับ ก็ถือว่าหาดาวอันนี้เนี่ยง่ายกว่าเดิมนะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตนะครับ ให้มีดาวสายฟรีและดาวสายเติมที่เรียกว่า Divine Wish นั่นเองนะครับ ก็คือมีดาว 2 แบบแล้วนั่นเองนะ ดาวสายฟรีนะครับก็จะ drop ในโหมดนี้นี่แหละเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีใน Battle Pass ด้วย แล้วก็จะมีบอกไว้ด้วยนะครับว่าดาวที่ได้จากสายฟรีเนี่ยไม่สามารถ trade ได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยดาวค่อนข้างที่จะเฟ้อมากๆ แม้ว่ามันจะหายากโคตรๆนะ แล้วก็จะมีการเพิ่มดาว Divine มานะฮะ หรือว่าดาวสายเติมนั่นเอง ดาวสายเติมแน่นอนว่าสามารถ trade ได้นะครับ แต่ว่าต้องซื้อด้วย Robux นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ใครที่เคยซื้อไปแล้วก่อนที่ map จะปรับเพิ่มดาว Divine มานะ ก็จะได้ดาว Divine มาใส่อยู่ในกระเป๋าแล้วด้วยนะครับ ตามจำนวนที่ซื้อไปเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม ผมก็ได้คืนมาแล้วแหละ แล้วก็สุ่มไปแล้ว แล้วก็เกลือไปแล้วด้วยนะฮะ ส่วนเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดาวดีวายที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยมันดียังไงบ้างนะฮะ มาดูที่ตู้ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับเมื่อเรามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเลยนะ ระหว่างใช้ดาวฟรี และดาวเติม ดาวฟรีครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเหมือนเดิมนะไคจูก็จะเป็น 0.1 นะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นดาวสายเติมนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไคจูเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 3 เท่านะฮะนี่เพิ่มมาเป็น 0.3 เลยนะคุณผู้ชม เอาง่ายๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหสายเติมถ้าจะเติมหาไคจูนะครับก็สามารถลุยได้แล้วนะครับมาดูกันต่อดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็จะมีการเพิ่มระบบ Battle Pass เข้ามานั่นเองนะคุณผู้ชมจะมี Battle Pass ทั้งสายฟรีและสายเติมนะฮะนี่ตามนี้เลย Battle Pass เนี่ยเราสามารถ gift ได้นะครับวิธีการ gift ก็แค่มาที่ shop นะครับแล้วก็กดซื้อแบบ gift ถ้าเราซื้อแบบ gift เนี่ย Battle Pass นะครับก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเอาไป trade กับคนอื่นได้ตามปกติเหมือนไอเทมเลยนั่นเองนะครับนี่ของที่ gift ได้มันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นกล่องของขวัญแบบนี้นะอันที่ไม่มีก็ไม่สามารถ gift ได้นั่นเองนะครับสายฟรีก็จะได้ของประมาณนี้นะครับนี่มีได้ดาววิสสายฟรีด้วยนะครับได้สปิริตด้วยนะครับนี่ของโคตรเยอะคุณผู้ชมมีได้ตัวละครด้วยนะครับได้มาเป็นตัวนี้ Princess Sauce Master นั่นเองนะครับส่วนสายเติมก็ตามนี้นะครับของที่ได้วิธีการอัพ level pass นะครับก็คือทำภารกิจนั่นเองนะนี่จะมีภารกิจบอกอยู่นะครับก็มาทำแล้วกันนะส่วนตัวคิดว่า level pass เนี่ยขึ้นค่อนข้างง่ายทำภารกิจนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคมาดูกันต่อดีกว่านะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเพิ่มระบบ Portal มาแล้วนั่นเองนะครับ Portal เนี่ยจะมี 15 Portal นะครับแล้วก็มี 3 ประเภทนั่นเองนะครับมี Secret Portal นะครับ3 Secret แล้วก็มีตัว Secret ใหม่นะครับ3ตัวเป็นตัวที่หาได้เฉพาะใน Portal หรือว่าประตูเนี่ยไม่สามารถเทรดได้ unit ที่ได้จาก Portal เนี่ยก็เทรดไม่ได้เช่นเดียวกันนะ Portal หรือว่าประตูเนี่ยครับสามารถหาได้จากโหมด Infinite หรือจากการเล่น Portal นั่นเองนะครับนี่อันนี้คือหน้าตาของ Portal นะครับ Portal เนี่ยจะมี 4 ระดับนะคุณผู้ชมมี Rare นะครับคือต่ำสุด Epic แล้วก็ Legendary แล้วก็ Mythic แล้วก็ Secret นั่นเองนะครับคุณผู้ชมประตู Secret เนี่ยการันตีนะครับที่เราจะได้ตัว Secret ของประตูนั้นๆแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะต่างกันออกไปนะสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของ Portal ใช่ไหมเราก็จะได้ตัว Secret แน่นอน 100% แต่คนที่จอย Portal เข้าไปเล่นด้วยนะครับก็จะมีโอกาสได้แค่ 2% นะครับถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะ 2% นะคุณผู้ชมก็ประมาณนั้น Portal ก็จะหาจากอันนี้นี่ Infinite Mode นะครับ ก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับว่า drop Portal แบบไหนบ้าง อันนี้ Portal Demon อันนี้ก็ Portal Demon แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากันนะ เห็นไหมเล่น Portal นะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้แหละคุณผู้ชม หลักๆแล้วนะฮะ ได้เป็นของ EVO ตัวละคร ได้ gem ได้ประตูนะฮะ ประตูในขั้นที่สูงกว่าเดิม 1 ขั้นนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ได้ reroll ได้ Spirit Orb ด้วย Spirit Orb เนี่ยมันจะยิ่งได้เยอะถ้าเป็น Portal ระดับสูงนะครับ ใช้ Portal ไปแล้วถ้าเราไม่เล่นนะครับ มันก็จะไม่เสีย แล้วก็ใน Portal นะครับก็จะมีสุ่ม challenge มาด้วยนะครับ พวกมอนวิ่งเร็วอะไรทำนองนั้น แค่นี้แหละคุณผู้ชม หวังว่าจะเข้าใจนะฮะ แล้วก็เพิ่มระบบใหม่มานะครับ นั่นก็คือระบบ Spirit นั่นเองนะ ระบบ Spirit เนี่ยผมจะเรียกว่าระบบ Passive แล้วกันนะครับคุณผู้ชม Spirit นะครับสามารถหาได้จาก Portal แล้วก็หาได้จาก Tower นะครับ ตอนนี้ Tower รีแล้วด้วยนะ นี่ โอกาสออก 10% โอกาสก็น่าจะเยอะไปเรื่อยๆ ตามชั้นนะก็ตามนั้นนะครับสปิริตช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้อธิบายในคลิปหน้าละกัน แต่ว่าจะพามาดูคร่าวๆนะครับ เมื่อเราได้สปิริตมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขบอกว่าเรามีสปิริตกี่อันนะสปิริตนะครับ มันจะสุ่ม passive ให้ตัวละครเรานะครับ อย่างเช่นตัวนี้หมีนะฮะหมีตัวนี้เนี่ยก็จะสุ่มมาแล้วนะครับ ได้เป็น passive อันนี้ Galactic Spirit นะครับ มันก็จะมีบอกนะ passive เราสามารถ remove ได้ ซึ่งตัวละครที่ติด passive อยู่จะไม่สามารถเทรดได้ แม้ว่าตัวนั้นก่อนหน้านี้จะเทรดได้นะครับ ต้องเอา passive ออกก่อน passive นะครับก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน ความหายากก็ดูตรงนี้ ความสามารถเดี๋ยวไว้ทำคลิปหน้าให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากคุณผู้ชม เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วน Spirit Orb อันนี้นะครับก็จะไม่สามารถเทรดได้นั่นเองนะ ตัวละครที่ติด passive อยู่ก็เทรดไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็ประมาณนี้ passive แต่ละอันเนี่ยบอกเลยว่าขี้โกงมากนะครับ ดีกว่า buff อีกคุณผู้ชม มาดูต่อครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ leaderboard ดีแล้วนะครับนู่นนี่นั่นนะคุณผู้ชม แล้วก็เพิ่มระบบ gift game pass มาปรับ UI UI ลืมให้ดูเลยครับ นี่ครับ UI เปลี่ยนแปลงครับ มีบอกตัว shiny บอกระดับบอกว่ามันตีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีเขียนด้วยนะครับว่าเทรดได้หรือเทรดไม่ได้แล้วนะครับ นี่มีเขียนบอกเรียบร้อยต้องปลดล็อกนะถึงจะเทรดได้ เห็นไหมก็ต้องดูเอานะครับคุณผู้ชม มีบอกหมดแล้วคุณผู้ชมโคตรละเอียดแล้วก็มี UI นู่นนี่นั่นนะครับนิดหน่อยก็ไปเล่นเอาเองแล้วกันนะครับที่เหลือหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด sub ด้วย และคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ